สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงครับผมแม้ว่าจะเจอดราม่ามามากมายครับแต่ก็ต้องลุกขึ้นเดินหน้าทำหน้าที่ตัวเองต่อไปสำหรับนุ๊กธนดลศิริแววนักแสดงนักร้องหนุ่มชื่อดังครับที่งานชุกทั้งไทยและก็ต่างประเทศแถมยังมีภาพยนตร์สองเรื่องฮะที่เตรียมให้ชมกันอีกด้วยแต่ทว่าล่าสุดนะครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าหนุ่มนุกนั้นไปเจอปัญหาอะไรมาที่จู่ๆก็ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านโลกออนไลน์ทำให้หลายคนนั้นเป็นห่วงเจ้าตัวอย่างมากครับ โดยข้อความนั้นนะครับหนุ่มนุกได้เขียนไว้ครับว่าถ้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วโชคไม่เข้าข้างเราล่ะพอตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้ตื่นอยู่ในโลกใบนี้ล่ะคุณจะเสียดายอะไรไหมเพราะกำลังเร่งสร้างความสุขให้กับคนอื่นอย่างเต็มร้อยจนพอหันกลับมาถามตัวเองว่าความสุขแบบของเราคืออะไรแฮชแท็กกลับตอบตัวเองไม่ได้กำลังเหนื่อยและหมดแรงกับการเป็นนุ๊กธนดลนอกจากนี้นะครับผมเจ้าตัวนั้นได้โพสต์อีโมจิและก็หัวใจสีดำอีกด้วยครับท่ามกลางแฟนคลับนั้นต่างแสดงความห่วงใยอย่างมาก ซึ่งแฟนคลับนั้นนะครับก็ได้ส่งกำลังใจบอกครับว่าลุกไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆหาอะไรอร่อยอร่อยกินและก็ดีขึ้นสบายมากธนดลยิ้มแล้วสดใสที่สุดรู้ไหมยิ้มกว้างๆนะครับยิ้มสิแฮชแท็กนุ๊กธนดลรักนะครับลูกเป็นอะไรอยู่ข้างๆเสมอนะครับหันมาเมื่อไหร่ก็เจอนะคนเก่งสู้ๆไม่รู้ว่าเจออะไรมาแต่ส่งกำลังใจให้นะคะคนเก่งถ้าป่วยก็ขอให้หายถ้าทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะกอดกอดนะยิ้มหน่อยเร็วข้างๆเสมอนะคนเก่งวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมไหวหรือเปล่าเหนื่อยไหมกินอะไรหรือยังป่ะหาอะไรกินกันนุกครับแบ่งความรู้สึกแย่ๆออกมาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะลูกกอดกอดนะและก็อีกหลากหลายข้อความครับทางทีมข่าวของเรานั้นก็ขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่มนุกด้วย ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ